อ่าบันทึกต่อนะครับข้อต่อไป ข้อใดเป็นสัตว์วัตถุไม่ถูกวิธีโอเค เอาไปแล้วนะครับ ข้อยี่สิบหกข้อใดถูก รู้จักเต่านาไหม ใช้กระดองหลังถอนพิษฟกบวมถอนพิษสัตว์กัดต่อย ถูกไหม เต่านานี่ก็ใช้ต่อเต่า ปูอ่าปู ทั้งตัวตำกับคั้นน้ำมะนาวแก้ช้ำในไม่ใช่ ปูนานี่ต้องตำกับเหล้านะครับ แก้กินแก้ ช้ำในกระจายโลหิตได้ ส่วนดีปลาหมอแก้ผมร่วงผมงอกถูกต้องครับดีปลาหมอนี่ เต่านาใช้กระดองหลัง ถอนพิษอักเสบ ไม่ใช่นะครับ นั้นตอบข้อไหนดีครับ เต่านานี่ใช้กระดองทำอะไร
ที่ปลาหมอ
เออตอบดีปลาหมอ เต่านาใช้ใช้ ใช้ ใช้อะไรทำยาเต่านา เต่านามีหัวเต่านานะ หัวเต่านานี่เขาก็ใช้แก้ตับนะต่อเต่าก็ตับนะจำไว้นะ ต่อเต่าก็ตับ เออ แต่ แต่เต่านาในส่วนของ กระดองเนี่ย กระดองเขาใช้กระดองอกนะไม่ใช่ใช้กระดองหลังนะ มันเลยผิดข้อนี้ไง เขาใช้กระดองอกนะครับกระดองอกแต่ไม่ใช่กระดอง ถอนพิษฟกบวมพิษสัตว์กัดต่อย ได้แต่ต้องใช้กระดองอะไรครับ กระดองอกแทนอ่าแต่พอดีในในข้อนี้เขาบอกกระดองหลังก็เลยผิดไงครับ นั้นตอบข้อ สี่ เห็นไหม ละเอียดมากใช่ไหม ปูนาทั้งตัวตำคั้นกับน้ำมะนาว มันผิดตรงน้ำมะนาวควรต้องตำคั้นกับ กับสุราถูกไหมใช่
เหล้า
นะครับ ต้องตำคั้นกับปนกับสุรานะครับถึงจะแก้ช้ำในกระจายโลหิต นี่ถ้าผิดนิดเดียวเรา เฝเลยนะ ข้อยี่สิบเจ็ดสัตว์ชนิดใดสามารถนำมา นำมูลมาปรุงเป็นยาได้หรือขี้มันเอง นกพิราบทำได้ไหม ขี้นกพิราบไงแก้หลาละออง วัวดำทำได้ไหม ได้ขี้แมงสาบก็ยิ่งได้เพราะฉะนั้นถูกทุกข้อ ตอบข้อสี่นะ ข้อยี่สิบแปดสัตว์อากาศ สัตว์อากาศวัตถุใดใช้ปรุงเป็นยาไม่ถูกต้อง มูลนกพิราบคั่วใช้แก้ซางละละอองในปาก ถูกไหม ไม่ถูกต้อง มูลนกพิราบที่ทำอะไร นะ จริงๆข้อนี้มูลนกพิราบก็ใช้แก้ซาง ได้นะครับแล้วคั่วด้วยก็ถูก ก็น่าจะถูกต้อง เอ่อค้างคาวแม่ไก่ใช้ทั้งตัวบำรุงโลหิตเหรอ ค้างคาวแม่ไก่ต้องใช้อะไร ใช้อะไรครับ ใช้เลือดถูกไหม งั้นข้อ B นี่ผิด อีกาใช้กระดูกแก้ไข้พิษไข้กาฬ ก็ถูกต้องนะครับอีกากากาก็การจำไว้นะ อีกานี่ใช้กระดูกกาก็การนะครับก็คือไข้พิษไข้กาฬ ค้างคาวแม่ไก่ต้องใช้อะไรเลือด เพราะฉะนั้นน่าจะผิดข้อ B นะ ข้อใดไม่ปรุงยาไม่ถูกต้อง นี่ในนี้ข้อ B ไม่มีแต่ A เนี่ย มูลนกพิราบคั่วใช้แก้ซางหลาละอองในปาก จริงๆแล้วมูลนกพิราบเองเนี่ยก็ใช้ทำยา แก้ไข้ที่เกิดจากพิษตันซางซางร้ายลิสีดวง นะฮะแก้ลมเบ่ง แก้ไข้ที่เกิดจากพิษตานซาง ให้แก้ซางละละอองในปาก มันไม่ตรงซะทีเดียว นั้นข้อผิดอันนี้ก็คือ จริงๆมูลนกพิราบคั่วเนี่ยเขาใช้สำหรับ แก้ไข้ที่เกิดจากพิษตานซางนะครับ แก้ซางร้อนก็คือความร้อนสูงมากทำให้ชักเลย นะครับอันนี้ใช้แก้หละละอองก็เลยอาจจะไม่ชัดเจนมากนัก ก็เลยตอบข้อสอง A กับ B ไม่ถูกต้อง ข้อยี่สิบเก้าชุมเห็ดไทยเนี่ยใช้ส่วนใดแก้อาการขัดเบา อันนี้ก็มีดอกมีใบอ่อน จริงๆใช้เมล็ดนะฮะคั่วให้แห้งเอาเมล็ดแห้งแห้งมาคั่วแล้วก็ละลายน้ำเป็นชา กินนะครับ แก้ขัดเบาทำให้นอนหลับด้วยด้วยนะ ชุมเห็ดไทยเนี่ย ข้อสามสิบใบและ เขาถามว่าข้อใดถูกต้องเขาก็ให้ข้อ A มาว่า ใบและเถาผักบุ้งทะเลใช้อาบน้ำแก้คันตามผิวหนัง ได้ไหมผักบุ้งทะเล ก็ได้เนาะ คันจากอะไรรู้ไหม คันจากพวกแมงกะพรุนพวกนี้ นะผักบุ้งทะเล ข้อ B หากรับประทานยางผักบุ้งทะเลจะมีอาการคลื่นเหียนอาเจียน ก็ใช่ นะครับข้อ C หากสัมผัสยางผักบุ้งทะเลจะทำให้ มีอาการคันตามผิวหนัง <laughs> ปกติแล้ว ยางผักบุ้งทะเลหรือเถาอะไรมันเนี่ยใช้แก้คันคันเพราะฉะนั้นข้อ C ก็ผิด นั้นถ้าถามว่าข้อใดถูกต้องก็คือ A กับ B ตอบข้อ สอง ถูกไหม สามสิบเอ็ด ข้อใดผิดเขาบอกว่าใช้ผลสุกสีดำของมะเกลือเป็นยาถ่ายพยาธิ ยาถ่ายพยาธิของมะเกลือนี่ต้องใช้ผลสีอะไรครับ ต้อง
เขียว
เขียวถูกต้องผลดำไม่ได้นะตาบอดเลยนะ นะครับมีงานมีการเก็บข้อมูลทางโรงพยาบาลแล้วไปกินมะเกลือกันแล้วเอามะเกลือขนาดที่สุกหรือดำเนี่ย นะไปกิน แล้วทำให้ตาบอดได้นะครับ ใช้ผลมะเกลือเท่ากับอายุคนไข้แต่ไม่เกินยี่สิบห้าผลรักษาพยาธิถูกไหม ถูกไหม
ถูก
ถูกถูกต้อง ลูกยางลูกมะเกลือใช้ย้อมผ้าเป็นสีดำได้ไหม
ได้
ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต่อข้อข้อที่ผิดก็คือข้อ A นั้นก็คือตอบข้อ หนึ่ง สามสิบสอง ข้อใดถูกต้องปวกหาดรู้จักไหมปวกหาดปวกหาดนี่ได้มาจากต้นอะไรครับ ทราบไหมปวกหาด พวกนี้มันเป็นเป็นฟองของ ของ ของต้นเปลือกหาดที่เรามาเคี่ยวแล้วเกิดฟองขึ้นมาเลยเรียกปวกหาดนะ เอาต้นอะไรมาเคี่ยว เอากิ่งหรือต้นอะไรมาเคี่ยวก็คือ อะไรครับมะ มะอะไร มะหาด ของต้นมะหาดนั่นเองนะ แต่สิ่งที่เราเราได้เคี่ยวมาเราเรียกปวกหาด ได้จากการเอาแก่นมะหาดเห็นไหม เอาแก่นมาต้มเคี่ยว แล้วก็ตักฟองทิ้ง นำน้ำที่เคี่ยวไว้ตั้งทิ้งไว้จนแห้งก็จะได้ก้อนสีเหลืองอ่ะถูกต้อง หากรับประทานผงปวกหาดกับน้ำร้อนจะทำให้คลื่นไส้อาเจียน ก็ถูกต้องอีกตรงนี้ต้องใช้น้ำเย็นนะปวกหาดใช้เป็นยาขับพยาธิ อืมปวกหาดปวกหาดถ้าเราดูในยามอสม นะสสม ปวกหาดนี่ก็เป็นตัวที่เราใช้ แก่นมหาดมาเคี่ยวก็ถูก ได้จากการเอาแก่นมาหาดมาเคี่ยวแล้วตักฟอง นำน้ำที่เคี่ยวได้ไปตั้งทิ้งไว้ ตักฟองทิ้งอ๋อมันผิดตรงนี้ <laughs> สิ่งที่ปวกหาดเวลาเราเคี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย ต้องตักฟองนะฟองตัวที่เป็นตัวปวกหาดคือฟองนะ แต่ในนี้เขาบอกว่าตักฟองทิ้ง นำน้ำที่เคี่ยวไปตั้งไว้จนแห้ง อันนี้ผิดนะต้อง จริงๆต้องเอาอะไรครับเอาฟองที่เราตักนะไปทิ้งไว้จนแห้งมันจะได้เป็นก้อนสีเหลือง นั้นข้อนี้ก็เลยถูกข้อ B กับ C ไหมข้อ B กับ C ข้อ สี่ นั่นเอง งั้นตรงนี้ผิดนิดหนึ่งนะครับ สามสิบสาม สมุนไพรมีพิษชนิดใดที่แตกต่างกับพวก คือยาสมุนไพรพวกนี้ก็ มีฤทธิ์ในทางถ่าย ขณะเดียวกันก็มีสรรพคุณถ่ายพิษเสมใสเสมหะ ยกเว้นยางหัวเข้าค่าเนี่ย ก็มีฤทธิ์ในทางถ่ายแต่สรรพคุณของเขาที่แตกต่างจากตัวอื่นก็คือเขาจะ เขาสามารถใช้แก้ฟกบวมขับพยาธิภายนอกแล้วก็แก้คุดทราชได้คือโรคผิวหนังชนิดหนึ่ง นะครับ ก็เลยตอบข้อสี่นะ สามสิบสี่ข้อใดผิด สารหนูรับประทานและทำให้ฟันโยกใช่ไหม ไม่ใช่เนาะ ปรอทรับประทานมากทำให้เปื่อยผุพองอ่ะได้ จุลสีทานมากทำให้กัดทำลายกระเพาะก็ถูก นั้นข้อที่ผิดก็คือข้อ A นะสารหนูนี่ทำให้ชักกระตุกนะครับกดหัวใจ นะเป็นยาพิษนะไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะอันนี้อันตรายมาก สามสิบห้าสมุนไพรใดที่มีสรรพคุณสมานทั้งในทั้งนอก ช้าล้างฤดูขาวแก้บาดแผลแก้หนองแห้งแก้แผลในปากคอขับปัสสาวะแก้นิ่ว เออ ก็คือสารส้มเห็นไหมสารส้มนี่เป็นสมุนไพรที่ดีนะ เป็นธาตุวัตถุที่ดีเลยนะครับแก้ฤดูขาวบางคนก็ใช้เอามาล้างนะครับ แล้วมันมีรสฝาดด้วยช่าง ใช้โรยแผลก็ทำให้สมานบาดแผลได้ดี ทำให้หนองแห้งได้ด้วย นะครับ กินก็ได้นะครับสมานทั้งในทั้งนอก ฮัลโหลสามสิบหก ข้อใดกล่าวถูกต้อง ตอบข้อสองสลายตัวยา ธาตุที่สลายตัวง่ายดินสอพองดินรังหมาล่า ถ้าสลายตัวยากคือหินปะการังกับทองคำ ทองคำนี่สลายตัวยากหรือ จริงทองทองคำนี่โดนความร้อนนิดก็แต่จริงๆก็ ก็ถือว่าอาจจะเป็นถือว่าสลายตัว ยากได้เหมือนกัน นะทองคำถือว่าเป็นยาเป็นตัวที่สลายตัวยาก สามสิบเจ็ดข้อใดไม่ใช่สมุนไพรสาธารณสุขมูลฐาน กระเจี๊ยบเพกาฟ้าอัญชันขิงข้อสี่นะครับมะลุมกับลั่นทมสักเนี่ยไม่ใช่ แต่ว่านกาบหอยเนี่ยยังใช่นะครับ สามสิบแปดสมุนไพรใดเป็นพืชเศรษฐกิจ อืมเขาถูกทุกข้อนะครับ สามสิบเก้าข้อใดไม่ใช่ความหมายความประสาท การฆ่าฤทธิ์ให้หมดไปการฆ่าฤทธิ์ต้องให้อ่อนลงเท่านั้นนะครับ เป็นการทำความสะอาดเป็นการ ตัวยานั้นเท่ากับตัวเครื่องยาทั้งหลาย หรือเป็นชื่อของยาที่กระทำให้บริสุทธิ์เช่นประสาทน้ำนม อย่างเงี้ยนะฮะก็ได้ ตอบข้อสี่นะครับการฆ่าฤทธิ์ให้หมดไปจริงๆเป็นการฆ่าฤทธิ์เพื่อลด ฤทธิ์ที่เป็นอันตรายให้ลดลงนั่นเอง สี่สิบข้อใด ไม่ใช่วิธีการฆ่าสลอด ปกติลูกสลอดนี่ก็เราก็มีการเอาสลอดมาห่อกับ ห่อรวมข้าวเปลือกแล้วใส่เกลือพอสมควรแล้วก็นำไปต้ม จนข้าวเปลือกบาน แล้วสลอดมาล้างตากให้แห้งจึงนำทำยา หรืออาจจะปอกเปลือกลูกสลอดให้หมดล้างให้สะอาดห่อด้วยผ้า ห่อด้วยผ้าใส่ในหม้อหุงข้าวกวนจนข้าวแห้ง ทำได้สามครั้งเอาลูกสลอดมาคั่วด้วยน้ำปลาอย่างดีให้เกรียม นำไปห่อทับเอาน้ำมันออกจึงใช้ปรุงยาได้ก็ใช่ เอาลูกข้อสามเอาลูกสลอดแช่น้ำปลาร้าหะ น้ำปลาร้าปากหายไว้หนึ่งคืนแล้วยัดใส่ผลมะกรูด ใส่หม้อดินปิดฝาสุมด้วยไฟแกลบเมื่อสุกแล้วจึงไปทำยา อันนี้ก็ใช่ ส่วนข้อสี่บอกเอาลูกสลอดมาบดเป็นผงแล้วละลายนะฝามีหม้อดินบีบน้ำมะนาวอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นการสตุพวกเหล็กพวกสันหนู นะครับข้อสี่เนี่ย นั่นเลยตอบข้อสี่ ข้อสี่สิบเอ็ดข้อใดไม่ใช่สมุนไพรที่มีพิษทั้งหมด นะครับก็คือปร มีพิษก็คือปลอดนี่มีพิษคูณกับถั่วพูนี่ไม่มีพิษถูกไหมครับ นั้นอันนี้ก็เป็นการ ได้คร่าวๆ